อยู่ได้
นั่ง อุกาสา
ข้าจะ
วันทามิพันเต
สามีพันเต
เที่ยวดึกบ่อยๆ
ที่ดึกบ่อยๆโอ๊ย
อย่าไปกินหอยทะเล
ไม่ได้มาบวชพระ
แม่นาคอะไรมาเนี่ย
ใครเมื่อกี้
หนีผู้หญิงมา
ผู้หญิงมาเหรอ
เอออีเนี่ยแหละมาไล่ปั้มพวกกูมาเธอ
อ้าวแล้วทำไมมึงไม่สนองน้องเขาอะ
กูเป็นงี้กูจะเป็นสนองยังไงล่ะ
แล้วกูเองในป่าในดงนี้
ไปวิ่ง
อยากมานานแล้วเจอพี่น้อง
เป็นไงมั่งเธอ
ไม่บอกกูเลย
มันน่ากลัว
ตกใจแค่ขิด
มึงสงสัยไหมเต๋า
อะไรอ่ะ
ด้อมด้วยนะครับ
เนี่ยมึงดูดิเห็นต้นไม้ใหญ่เนี้ย
ทำไม
ไฟทำไมมันขึ้นไปบนนั้นได้วะ
มันมีคนเอาไปแขวน
ขอบคุณรางวัลจาก
แขวนเหรอ
มีคนเอาไปแขวนข้างบน
ด้อมเด็กวัดเสียงหวาน
ไม่ใช่แล้ว
ทำไมอ่ะ
เขาก็เอาไปผูกไว้ตั้งแต่ต้นมันยังเล็กๆอยู่ พอมันโตมันก็อยู่ข้างบนอุ้ยใครจะขึ้นไปแขวนอันตราย
ใครเขาบอกมึงเนี่ย
หมายถึงไฟแท่งๆอะนะขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์นะครับ
เราก็ไปเล่นที่นี่บ่อยนะคนก็เยอะทุกปีนะ
ทุกปี
เยอะมากแน่นมากแล้วเราเล่นตั้งแต่หัวค่ำเนี่ยคนยังไม่ขยับเลย
ขอบคุณรางวัลครับ
กูสงสัยมากเลยเนี่ย
ว่า
เขาไม่คิดจะลุกไปขี้ไปเยี่ยวมั้งเหรอ
ไม่ต้องห่วงเขาพี่เขาเยี่ยวในเก้าอี้แล้ว
ตูดไม่เปื่อยเลยเหรอ
ได้เข้าไปคุยกับเขาหรือยังในแชท
ไม่ต้องไปคุยไป
ไม่เป็นไรเราคุยเองก็ได้สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
คุณผู้หญิงมีธุระอะไรสำคัญหรือเปล่าครับ
ก็มีค่ะ
ถ้ามีที่งั้นขอโทษนะครับรบกวนคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
หันมาหันมา
พี่ไม่ต้องพูดอะ แอบดูก่อนดีกว่า การพลาด หรือถ้าเผื่อหันไปแล้วเขาวิ่งหนีเหมือนไอ้สองตัวหมานั่น
อะไรวะ
ต๊ะเอ๋ พี่
อะไร
พี่เห็นหนูไหม
เรียกพี่เป้า
ใจเรียกพี่นะนะ
ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
อะไรเดี๋ยวหนูชื่อดำดง
น้องชื่อดำดงเหรอ ไม่เอาดำดงอย่ายิ้ม
หนูทันได้ยิ้มเลย
อย่ายิ้มให้พี่ดำดง
หนูยังไม่ได้ยิ้มเลยค่ะ
ยังไม่ได้ยิ้มเลยเหรอ
อุ๊ยหล่อจริงๆเลยนะเนี่ยหนูพูดถึง
คุยกับใครเนี่ยคุยกับใคร
หนูคุยกับน้องหนูอยู่พี่ยังไม่ได้คุยกับพี่
อ๋อเหรอคุยกับน้องด้วยมีน้องด้วย
นะ น้องไส้
น้องชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อว่า น้องขนปุย น้องขนปุย
น้องคนปุย
ใช่น้องขนปุย
ยังไง อะไร เขาไม่ได้คุยกับเองทั้งหน่อย ไม่ต้องมายุ่งกับคนปุยเขาหรอก
เฮ้ยมึงคุยกับใครเนี่ย
น้องชายฮะ
มีน้องชายด้วย
ครับ
น้องชายชื่อ
น้องขนล่วง
เอ้ยถ้าเกิดมัน
เฮ้ย
ไม่ได้ล่วงแค่ขนแล้วมั้ง
เอ้า
มึงออกมาทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเห็นมึงนั่งพิงอยู่อ่ะ
กูก็เป็นกูปกติเนี่ย
ก็กูคิดว่าฝั่งกูมีอ่ะ ไม่เชื่อใครแล้วเจ็บด้วย
อ้าวขึ้นมาเองต้องมาดื่มน้ำล้างตีนนะ
เฮ้ย
นี่กูยอมตาย
เขาไม่ได้โดนธรณีสูบ
เล่นเลย
หันหน้า
คุณคะเดี๋ยวจะหันหน้าไปให้ชมหน้าไหมคะ
หันมาเลยครับคุณผู้หญิง
ได้ค่ะ <coughs> นับเลยนะ one two three one two three four five six one one
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้วไปหาหมอดีกว่า
one น่าจะล่วงให้ตายไปซะบึงอ่ะ น่าตายไปซะบึงอ่ะน่าตายไปซะหน้ามึงไอ้นางโง่
กูยอมตายกูยอมตายเพื่อหน้าเวทีกูยอมตายกูทุ่มเทเพื่อการแสดง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหคนดี
กูนี่ถวายชีวิตจริงๆ
โอ้ยคนดีอีกแล้ว
หัวหน้าเพิ่มค่าตัวมั่งปะ
ก็เล่นไม่ระวังเองมันเพิ่มค่าตัว
นั่นอยู่ในนั้นเล่นไม่ระวัง บอกแล้วหัวหน้ารักเบล
เออ
ไปไปไปเมื่อไหร่ก็ไปไป
ไปซะ
แน่
ไออะไรดีนะ
ไอ้อะไรไอ้อะไรมึงจะด่าอะไรกูอีกไอ้อะไร
เคนไหม
ไอ้เคนไหม
เคนไหมเท่ากับ ใช่ นี่มันเล่นเป็นเดือนมันยังไม่เอาไปซักในกางเกงมันอะ
หูไม่ค่อยดีไม่ได้ยิน
ทำไมอะ
ไม่ได้ยินจริงมันเบามันแผ่วรู้เรื่อง
เคนไหมคือ
ใครเนี่ย
อ๋อมึงพูดใส่ไมค์พี่
ว่ามาเขียนไหม
อยากโดนด่าอีกเหรอ
ว่ามา
มึงอยากจะโดนด่าอีก
มึงว่ามาดิ
เดี๋ยวกูคิดก่อน
คิดก่อน
เดี๋ยวกูใช้สมองคิดก่อนว่ากูจะด่าอะไรมึงดีนะ
โอ้ย ด่าอะไรนะ
ไอ้
ไอ้อะไร
แหงไม่ขำ
ไอ้แหงไม่ขำ แหงไม่ขำแปลว่า อ๋อ คนเลยชัดเป๊ะเลย
จริงเหรอ กูพูดเลยขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเดี๋ยวกูคิดก่อน ตายแล้ว
นี่กูถามจริงๆอะถ้ากูแหงไม่ขำเนี่ยหรือมันจะขำกูต้องโทรบอกมึงไหม
กูคิดก่อน
มันเรื่องของแหงกู
พูดถึงเขาก็หัวไวอยู่นะขนาดกูเป็นคนพูดกูยังคิดไม่ทันเลย
หัวไวก็หัวไวแต่คนคิดคำพูดอะหัวไวกว่า
พูดถึง อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งไปยืนนู้นเดี๋ยวกูคิดก่อน
ไม่ได้จะเรื่องอะไร ไอ้คำนึง
ชีวิตมึงจะต้องโดนด่าที่มันจะเจ็บชีวิตมึง นี่ มานี่สิ
อะไรนะ
ไอ้ ไอ้ขอบเท่าไหร่
ไอ้คอทลายแปลว่า
อ๋อ
ทีนี้สามัคคีกันจังขอยคำ
เอาเลยชีวิต
อะไรวะ
โอ้ย อะไรดีนะ อะไรดีนะ ไอ้
แหมวันนี้มือจับไม้ไม่ปล่อยเลยนะ
อะไร
เนี่ยเมื่อคืนหลุดเต็มๆเลย วันนี้จับไม่ปล่อยเลยฉลาดนี่หว่า
อากาศ ไปจดเหี้ยวไป
อะไรนะ
ไอ้ จดเหี้ยว
จดเยี่ยว จดเยี่ยวแปลว่า
เออใช่ถูก เออใช่ถูก ใช่ถูก
เออกูไปก็ได้
ไปสิ
เออไปเลยไปเลยเนี่ยแล้วหน้าร้อนอย่างเงี้ยระวังกับมึงอ่ะ
ทำไม
หนีนะหนีนะ หนีนะหนีแน่นอนเลยมึงอ่ะ
หนีเลย
หนีหนี
หนีเลย
อ่ะหนีเปะเหืองอ่ะ
เป็นคนจริง
อะไรวะ หนีอะไรของมันวะอันนี้ไม่รู้จริง <laughs> ปอกอะไรนะเมื่อกี้ ปอก ช่างมันเถอะ วัน สอง
ช่วยด้วย